The Shelter ดูเหมือนเราจะเติมพลังงานกันที่นี่ได้นะ
ที่นี่เราน่าจะอัปเกรดอุปกรณ์ได้นะ
มาลองดูกัน Decode ลดระดับเกราะของศัตรู พร้อมจะไปกันหรือยัง
ฉันพร้อมแล้ว เริ่มการแฮ็ก เสร็จละ กระโดดเร็ว
ไอ้เจ้านี่มันถือเป็นบ้าเลยอะ
ใช้เจ้านี่เจาะเกราะมันแล้วจะล้มมันได้เร็วขึ้น เราทำได้
Multi-hack แฮกศัตรูหลายตัวพร้อมกัน
เจ้านั่นกำลังเล็งมาหาเรา ฉันจัดการเอง ได้แล้ว
ไม่เลวนี่ เดี๋ยวฉันจัดการต่อเอง สบายขึ้นเยอะ ตาฉันบ้างละ Charge Piercer ชาร์จพลังงานแล้วโจมตีใส่ศัตรู
ตรวจเจอ missile เอาคืนไปเลย
เจ๋งมากยายหนู ตาฉันบ้างละ Decoy Generator หลอกล่อศัตรูด้วยภาพจำลอง
หลบเร็วฮิว
เจอไอ้นี่หน่อย
Hacking
หมดสภาพเลยล่ะสิ ขยายขอบเขตประสิทธิภาพเพื่อปลดปล่อยความสามารถทั้งการแฮกและ action
ระวัง
เอานี่ไป
ฮิว
รับทราบคงชอบแบบนี้สินะ
ได้แล้ว
Diana Diana
ว่าไง มีอะไร
เธอเห็นนั่นไหม เธอคิดว่าที่นั่นจะปลอดภัยอย่างนั้นสินะ
ใช่ ไปที่นั่น แต่ถ้าคุณไม่บาดเจ็บ ก็แปลว่าปลอดภัย ไปกันเถอะ
ฟังดูเหมือนแผนเลยนะ